มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะมาพบเจอกันในช่วงกินข้าวและความเมามวยหอยขมเพื่อนวันนี้เรามากินตำถาดกันบอกค่ะ ส้มตำปลาร้านะคะแล้วก็ไก่ทอดน้ำปลา ขนมจีนยอดอ่อนทานตะวันแล้วก็สลัดคอส มาหน่อยขอใส่ ปลาร้าให้มันนัวๆในเสียงขนมจีนจักน้อยหน่อยเด้อจ้ะ จะได้ซาวแซ่บๆ เมื่อนี้คิดอยากกินส้มตำ <laughs> อืม โยงเส้นโยงเส้น โอ้ยเป็นตาแซ่บนะเพื่อน กินน้ำกันเด้อค่ะเด้อมาไก่ทอดน้ำปลาฉีกกันซะก่อน อืม อืม แซ่บ อืม อืม นั่นนะไปอยากกินข้าวจ้ะวันนี้ อยากกินส้มตำ อืม แซ่บแซ่บ ตำเองกินเอง บีบบางน้ำใส่อีก มาเด้อค่ะ ใครอยากกินส้มตำขนมจีนน้ำกัน อืม ยอดอ่อนทานตะวันกินสดๆกับแซ่บแซ่บเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไปพัดน้ำมันหอยกับแซ่บเนาะจ้ะเนาะ อืม จังได อืม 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 แต่ละวันกินอันนั้นอันนี้ วนมาวนไปกับบุพลส้มตำ แม่นบ่จ๊ะ โอ้ย มันน่าจะปักพริกตั้งเศร้าเม็ดเด้นี่ อืม ส้มตำนี่ คงจะเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทย <laughs> อืม กินได้ทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ นะ มาห่อเป็นทำเมี่ยง <laughs> นี่เส้นยาวๆยืดๆ <laughs> อืม เดี๋ยวเส้นบักฮุงเข้าไป ขอสดน้ำหน่อยจักหน่อยเพื่อน อืม อร่อยตำเองนัวเนาะ แซ่บ อืม อากาศมันร้อน กินไปแสบหน้าไป อืม ขออนุญาตกินน้ำ อืม นี่เพื่อน เอาไปลงแช่ในน้ำ อืม เผ็ดแซ่บ อืม พักห้องก่อน อืม แซ่บ อืม ไก่ทอดน้ำปลาเดี๋ยวน้อยซื้อเขาจ้ะ ซื้อยานซื้อร้านอันไก่หาดาวหั่นนะ <laughs> ในแมคโครหั่นนะ อืม เขาสิว่าใส่บ่ เอ ไอ จะให้บ่ เอ ไอ จะดุไหม พูดออกชื่อ อืม ยอดอ่อนทานตะวันมีประโยชน์ด้วยจ้ะเด้อโอ้ยบ้านอะไรมดดำ มันขึ้น คันไหม หยังวะ โทษทีพี่น้อง <laughs> กินเพชรกันจังซี่แหละ <laughs> เป็นตาอายเนาะเฮ้ยจับหน้าจับตา สดๆเปรี้ยวๆบ่มีตัดต่อ แซ่บนัว แก้เผ็ดเด้อจ้ะ อยากอยู่ใกล้กันเด้เนาะ กินซุ่มกันคือสิแซ่บจ้ะพี่น้อง มานะจ๊ะขอส้มตำทั้งหลาย แซ่บแซ่บ อีกจะคำกันแบบ อืม เผ็ดมาก พบเจอกันใหม่มื้ออื่นนะจ๊ะเด้อบ๊ายบายเลิฟๆ